อ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวอาการวิธีใช้นะครับง่ายๆของ นีโอแฮร์ Lotion นะครับ ว่าวิธีใช้เนี่ยเป็นจะได้นะครับ ก็คือพอเขาสระผมมาแล้วเนี่ยครับอ่าเช็ดเช็ดเช็ดผมให้มันมาก็พออ่ามันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยทีเนี้ยเขาก็ต้องใช้นะครับใช้หวีเนี่ย ก็หวีกระตุ้นไปเลยนะครับ กระตุ้น กระตุ้นหนังศีรษะก่อนครับ ประมาณสักหกเจ็ดเตือนก็ได้ครับหกเจ็ดกรัม อ่าพอพอกระตุ้นได้ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เขาก็ นี่นะครับ นีโอแฮร์ Lotion เขาก็ใช้เนี่ยฉีดไปเลยบริเวณตรงกลาง หรือว่าตรงที่บางครับ อ่าครับฉีดฉีดฉีดไปเลยอ่าครับผม ของผมนี่ตอนนี้ก็จะซ่อมตรงตรงกลางนะครับ อ่าพอฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเขาก็นวดนวดคลึงคลึง อ่านวดนวดคลึงคลึงนะครับ ครับ นวดนวดนวดคลึงคลึงซะหน่อยครับ อ่าพอเหลือนี่ก็เอาทาจ้อนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าทากิ้วก็ได้ครับ ก็แล้วแต่อ่า บางคนก็ถามมาว่าปลูกกิ้วได้ก็ปลูกปลูกจ้อนได้ก็ปลูกนี่ก็คือบริเวณที่ผมเนี่ยมีขึ้นเนี่ยก็สามารถปลูกได้หมดนะครับ ก็แล้วแต่ตอนนี้ก็ แต่ก็ยังมาบ่มีรีวิวแต่ก็เดี๋ยวถ้าถ้ามีรีวิวมาได้เดี๋ยวผมจะจะเก็บรวบรวมแล้วก็จะจะแจ้งให้ให้ห่วงกันครับผม พอเสร็จเนี่ยก็เขาก็หวีไปเลยนะครับ หวีกระตุ้นรอบนึงครับ จัดทรงไปเลยครับก่อนนอน ตัวนี้ชีเซ็ตอ่ะ พอชีเซ็ตแล้วเนี่ยคือเขาบ่ต้องไปล้างออกเลยนะครับ ก็ปล่อยให้มันแห้งแห้งแห้งคนเดียวแล้วมันจะซึมซับเข้า อ่าหนังหนังหนังศีรษะเขาเองนะครับ ก็แต่ก่อนผมเป็นคนบางมากนะครับ ผมนะครับ ผมบริเวณนี้บางบางมากครับ ตอนตั้งแต่ใช้ นีโอแฮร์มาก็เริ่มดีดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้กวนอยู่ก็ เพื่อเพื่อสร้างความมันมั่นใจให้เขานะครับ เวลาไปคุยกับลูกค้า หรือว่าเวลาไปคุยกับคุยคุยงานอย่างเงี้ยครับ ก็บางคนตอน ตอนนั้นที่ตอนที่ผมบางนะครับ ก็เวลาคุยคุยกับเขาเนี่ยบางเตื่อเขาก็บ่ได้พอพอหน้าเขาเลยนะเขาไปพอบนหัวเขาเพ่อะผมก็บ่เข้าใจว่าเออทำไมต้องเป็นพอบนหัวเพราะว่าแบบมันมันบางหมายครับจนมันมันเห็นหนังหัวไง บ่ได้พอหน้าเขาอย่างเวลาคุยกันนะผมบ่เข้าใจเนาะก็เลยอ่าเขาก็หาวิธีต่างๆนานาเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะให้มา ทำให้ผมเขาดกดำขึ้นแข็งแรงขึ้น กว่าเดิมนี้ครับ ก็ ก็ตัวนี้ครับใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็หนึ่งขวดนะครับหนึ่งขวด หนึ่งขวดนี่ก็ ร้อยสามมิลลิลิตรนะครับ